ครับอา
อ่า
ไปต่อ
Influencer Marketing นะครับในประเทศไทยเรียกว่ามีการใช้อย่างอย่างสนุกสนานแล้วกันนะครับมาประมาณสัก ห้าหกปีที่ผ่านมาโดยใช้คนที่มีชื่อเสียงอาจหรืออาจจะเป็น
อือฮึ ครับ
Celebrity ต่างๆนะครับคราวนี้เนี่ยอ่าตอนเนี้ยในปีหลังจากโควิดที่ผ่านมานะครับก็มีการใช้ Influencer เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเราก็เลยอยากจะมาไลฟ์กันเรื่องนี้กันนิดหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะเราควรจะใช้ Influencer ในลักษณะแบบไหนนะครับแล้วก็มีอนาอ่ามีค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง
อือฮึ
ส่วนในเรื่องของอนาคตเนี่ย Influencer เนี่ยจะเป็นไปยังไงต่อนะครับ
อือฮึ
อันนี้ก็จะค่อยๆไปทีละขั้นนะครับ
ครับ
อันอันนี้เสียงเสียงโอเคใช่ไหมครับ
เสียงดีขึ้นเลยครับ พระเอกเลยครับ
โอเคโอ้อ่าโอเค ขอบคุณครับ
ครับ
อ่าเรามาคุยเรื่องของ Influencer ในสมัยก่อนนิดนึงก่อนนิดนึงนะครับ เมื่อก่อนจริงๆแล้วเรามี Influencer นะครับพี่ อันนี้
บอกรุ่นเลยนะ
รู้จักไหมครับพี่เกียรติ
<chuckles> หม่อมถนัดศรีครับ อา
<laughs> อาโอ
หม่อมถนัดศรี
โอเคโอ้ดีใจมากเลยที่พี่เกียรติรู้จักกันนะครับ
ครับ <laughs>
<laughs> เอ่ออันนี้ผมก็แหมเห็นมาตั้งแต่เด็กนะครับ
อา ๆ ค
อันเนี้ย
รับ ๆ
เป็นการใช้ Influencer ในรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่สมัยก่อนก็จะเป็นในสื่อของหนังสือพิมพ์เป็นหลัก
อือฮึ
หรืออาจจะเป็นนิตยสารนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับมาเป็นสื่อทางด้านทีวีนะ
อืม ครับ
อันเนี้ยถือว่าเป็น Influencer Marketing รูปแบบสมัยก่อน เราค่อยๆพัฒนาขึ้นมานะครับอ่ามาดูกันคนต่อไปนิดนึงนะครับอ่าอันนี้คุ้นไหมครับ
ครับ
คุ้นไหมครับ
อา เปิบพิสดารครับ อา คุณสันติครับ
ใช่ใช่
ครับๆ
แม่ช้อยนางรำครับแม่ช้อยนางรำ
อา ใช่ แม่ช้อยนางรำ แม่ช้อยนางรำ
อ่า
ใช่ ๆถูกครับ
เออ จะสังเกตนะครับ Influencer Marketing สมัยก่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร
อืม อืม
เออ
ครับ
เพราะว่ามันมันเข้าถึงง่ายนะครับแล้วผมเห็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเนี่ยเยอะมากนะครับที่อ่านหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารเกี่ยวกับเรื่องของการรีวิวอาหารเนี่ย
ครับ
แล้วตามไปกินเนี่ยเยอะจริงๆเออ
อืม ๆ
แล้วสิ่งที่เห็นชัดที่สุดคือการนำป้ายฮะไม่ว่าจะเป็นเชลล์ชวนชิมเปิดพิสดารอะไรต่างๆเนี่ยไปแปะที่ร้าน
อา ใช่ ๆ สมัยก่อนเนาะ
อ่า
เออสมัยก่อนแต่ถ้าสมัยนี้ก็จะเป็นอีกป้ายหนึ่งนะ
ใช่ไปติดกรอบไปนะ
เออ เป็นหนึ่ง สมัยนี้ก็จะเป็นอีกป้ายหนึ่งนะ
มีมีหลายป้ายเลย
เออใช่
เออ
ๆๆ
ของพี่เกดคุ้นอะไรบ้างฮะ
สมัยนี้เหรอ หรือ หรือสมัยก่อน
อืม สมัยสมัยนี้สมัยนี้
ถ้าสมัยนี้ ถ้าสมัยนี้ก็เป็น เป็นพวกวงในเนาะ พวก Eat
อาวงในนะ
โน่นนี่นั่นว่ากันไปครับ
เออ
อืม ๆ ๆครับ
เออ หรือต่อไปอาจจะมีเกียรติชวนชิมอะไรเงี้ย
<laughs>
<laughs>
มี ผม ผมมีแผนอยู่ <laughs> เออ เออ ผมมีแผน ผม ผมมีแผนจริง
เออ
ๆ มัน มันมีแผนอยู่
อ่า
มี มีแผนอยู่ในต่างจังหวัด เออ จริง ๆ ก็ทำสติ๊กเกอร์ทำอะไรไว้แล้วครับ
โอเคแจ๋วเลย
อืม
อืมดีครับดีครับก็เป็นการส่งเสริมผู้ประกอบการทางด้านร้านอาหารนะครับ
ครับ ครับ
อ่าอีกท่านหนึ่งก็เรียกว่าขยับมาในยุคนี้มากขึ้นหน่อยก็เป็นครัวคุณหรีดนะ
อืม ครับครับ
อร่อยเลิศนะครับก็จะติดเอ่อในช่วงสักสักสักสามปีที่